สวัสดีครับ พบกับผมนะครับไพศาลครับกับช่องริมหน้าต่าง แล้วก็อยู่ในช่วงของกฎหมายน่ารู้นะครับ บทความที่ตอนที่ 350 จากเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ก็เป็นเรื่องของการได้รับมรดกนะครับ ต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดนะครับในหนี้สินด้วยหรือไม่นะครับ ในบทความก็พูดขึ้นมานะครับว่ายกตัวอย่างนาย A นะครับประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตและ ทันทีที่เจ้ามรดกเสียชีวิตไปนะครับ ทรัพย์สินและหนี้สินตลอดจนสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบต่างๆ ที่ไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวทั้งหมดของนาย A ที่มีอยู่ก่อนหรือในขณะที่ถึงแก่ความตาย ก็จะกลายเป็นกองมรดกทันทีนะครับ ซึ่งมรดกทั้งหลายของนาย A จะตกทอดแก่ทายาทของนาย A ต่อไป แต่มรดกตามกฎหมายนั้น ไม่ใช่เพียงแค่ เฉพาะทรัพย์สินนะครับ แต่ยังหมายรวมถึงหนี้สินตลอดจนสิทธิหน้าที่ต่างๆ ของเจ้ามรดก ผู้ตายที่ทายาทผู้รับมรดกจะต้องรับไปด้วยนะครับ ตามที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1600 กำหนดไว้ เพียงแต่ทายาทไม่ต้องรับผิดชอบหนี้สินเกินไปกว่าทรัพย์มรดกที่ตนได้รับมาเท่านั้นนะครับ ตามมาตรา 1601 นะครับ ก็คือประมาณว่า ตามที่ผมเข้าใจนะถ้าอ่านตามนี้ก็คือว่า ถ้านาย A เสียชีวิตมีทรัพย์สิน สมมติตัวเลขกลมๆ10 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีหนี้สิน ประมาณ 8 ล้านบาท ยกตัวอย่างนะครับประมาณ 8 ล้านบาท คนที่รับเงิน 10 ล้านก็ต้องรับหนี้ 8 ล้านด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งนาย A นะครับมีทรัพย์ 10 ล้านเหมือนเดิมนะครับแต่มีหนี้ 12 ล้าน นาย ทายาทของนาย A เนี่ย ก็จะรับหนี้เฉพาะแค่ 10 ล้านอีก 2 ล้านก็ไม่ต้องรับเนาะเพราะว่าเกินกว่าทรัพย์สินที่ได้รับมานะประมาณนี้นะครับหวังว่าคงจะได้รับประโยชน์เรื่องของมรดกนะครับเจอกันในกฎหมายน่ารู้จากเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมตอนต่อไปเลยนะครับเจอกันคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ